สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook หัวข้ออัปเดตนับถอยหลังการเลือกตั้งระบุว่าอัปเดตนับถอยหลังการเลือกตั้ง เมื่อวานนี้มีสสลาออกสามสิบเอ็ดคนได้ลาออกพร้อมกันเป็นกลุ่มก้อนมากที่สุดและยังไม่จบลงแค่นี้ยังจะมีอีกหลายระลอกจะทำให้สภาล่มซ้ำซากหนักขึ้นไปอีกและสะท้อนว่ารัฐบาลคุมเสียงข้างมากในสภาไม่ได้แล้วจึงเป็นปรากฏการณ์กดดันให้ยุบสภาสถานการณ์ต่อไปก็คือรัฐบาลอาจแพ้โหวตในสภาซึ่งต้องยุบสภาอยู่ดีถ้าเป็นรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยแท้ทั้งโดยธรรมเนียมประเพณีและโดยศักดิ์ศรีทางการเมืองเขายุบสภาแล้วถ้ายังไม่ยุบสภาการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นและเมื่อนั้นก็จะได้เห็นการจับคนแก้ผ้ายำใหญ่กลางสภาชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพรรคภูมิใจไทยกำลังฮึกเหิมลำพองจากการตั้งเป้าสสแปดสิบคนปรับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคนล่าสุดปรับเป้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วหวังเป็นแกนกลางจัดตั้งรัฐบาลทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะแผนวิ่งผลัดนายกรัฐมนตรีสองปีทำให้พรรคภูมิใจไทยอ่านเกมการเมืองขาดจึงเห็นเป็นโอกาสมังกรผาดโผนโจรทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ถ้าจับมือกับเพื่อไทยจะเป็นการปิดฉากการเมืองลุงตู่อย่างถาวรถ้าจับมือกับพลังประชารัฐลุงตู่อย่างมากก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีแต่จะเห็นยากเพราะเบื้องลึกเบื้องหลังรอยรักรอยแค้นแน่นอกอยู่ถนนสายเป็นนายกอีกสองปีที่เป็นความหวังสุดท้ายมืดมิดสนิทนักแต่สายพอแล้วกลับเปิดกว้างมากขึ้นก่อนหน้านี้อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า อัปเดตนับถอยหลังการเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์ยังไม่มีท่าทีชัดเจนว่าจะเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ได้ก่อให้เกิดความลังเลแก่นักการเมืองที่จะเข้าร่วมด้วยจึงพากันไหลไปที่พรรคการเมืองอื่นทำให้ปัญหาการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่ต้องมีสสอย่างน้อย ยี่สิบห้า คนเป็นปัญหาจุกอกที่ยังแก้ไม่ตก บางพวกปล่อยข่าวว่าพลังประชารัฐจะเหลือสสอยู่แค่สามสิบคนเป็นแค่ข่าวพาเพลินบนศาลาโกหก ใครคิดจะล้มพลังประชารัฐก็ว่าไปแต่ลุงป้อมตรึงสสไว้ได้อย่างน้อยเจ็ดสิบแปดคน มือประสานล่องหนยืนยันว่าจะมีสสจากพรรคอื่นมาเข้าร่วมอีกท่านนิพิษแห่งเมืองลุงและคณะเป็นชุดแรกเท่านั้น ที่มีข่าวว่าพลังประชารัฐมีฐานสวอย่างมากแค่เจ็ดสิบคนตัวเลขนี้หลอกคนอื่นได้แต่หลอกผมไม่ได้ ก็เท่าที่รู้จักหน้าค่าตาก็ต้องบอกว่าลุงป้อมมีฐานสวอย่างน้อยถึงหนึ่งร้อยคนรวมกับสสในมือแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงที่จะเลือกนายก เป็นแต้มต่อที่ทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยก็มองข้ามไม่ได้จะจับมือเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยพลังประชารัฐก็เป็นรัฐบาลทุกทาง ถ้าจะล้มพลังประชารัฐก็ต้องใช้ยุทธวิธีผึ้งแตกรังคือหาทางให้รับ วี ไอ พี เข้าพรรค หลายพรรคการเมืองกำลังจับจ้องสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมีจำนวนถึง เจ็ด ล้านคนและยังมีสมาชิกเยาวชนจิตอาสาอยู่ในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรและในกลุ่มคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมากเป็นคะแนนเสียงที่เป็นน้ำเป็นเนื้อ ยืนยันได้ว่าสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองไม่ได้สนับสนุนหรือต่อต้านพรรคการเมืองใดอย่างแน่นอน มีภารกิจคือการรับเสด็จการอาสาบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเท่านั้น ใครอย่าอ้างเสียให้ยากถ้าใครไปอ้างว่าจิตอาสาสนับสนุนทางการเมืองก็บอกได้เลยว่าเป็นเพียงการแอบอ้างเท่านั้น สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่